เมื่อวานเรานำเสนอไปสั้นๆที่พื้นที่ตำบลช่อพกาอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ที่บอกมีป้าคนหนึ่งชื่อว่าป้าแอดอายุ3ขออภัยพี่แอดละกันอายุ 39 ปีหรือว่าคุณวาสิถีทองอ่มฮะเบื้องต้นเนี่ยเธอเองถูกยิงลักษณะคือเธอนั่งอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แม่นั่งหน้าบ้านมีคนร้ายบุกเดินเดินเดินเข้าไปแล้วเอาปืนจ่อหัวแล้วยิงเลย เขาบอกว่าน่าจะเป็นปมความแค้นเรื่องของการหึงหวงบอกผู้หญิงคนนี้น่าจะไปคบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วตีตัวออกห่างแต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะเพราะตัวของพี่แอดเองเนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
คนตายตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้คุณผู้ชมฮะตัดภาพไปดูงานศพวันนี้หน่อยรับศพคุณพี่แอดเนี่ยมาที่งานศพแล้วก็เขาจัดที่บ้านพี่แอดมีลูก2คนอายุ16กับ9ขวบคุณผู้ชมตอนศพมาถึงกรี๊ดแทบจะขาดใจฮะบือกแม่แม่ฟื้นมาได้แล้วแล้วเด็ก9ขวบเนี่ยฮะ
ค่ะ อ ม
เนี่ยคุณผู้ชมแสดงความเสียใจด้วยนี่คือครอบครัวของพี่แอดเบื้องต้นเองเนี่ยเขาบอกว่าที่เสียใจขนาดนี้เพราะว่าทั้งหมดบอกว่าเขาคือเสาหลักของครอบครัวแล้วเองเนี่ยเขาต้องดูแลคนในครอบครัวแล้วถูกยิงขนาดนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวเราไปได้ภาพกล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชมตอนที่คนก่อเหตุมาที่บ้านเนี่ยมันไม่มีกล้องแต่หลังจากคนก่อเหตุเสร็จคนก่อเหตุชื่อว่านายไพจิตรถ้าจำภาพกันได้จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เขาถูกจับเลยถูกไหมก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์มายิงหัวต่อหน้าแม่พอยิงหัวเสร็จปุ๊บกลับบ้านตัวเองฮะล่าสุดภาพจากกล้องวงจรปิดจะเป็นวินาทีตอนที่
ค่ะ
ญาติของไอ้ไพจิตรนี่แหละรู้ว่าไพจิตรไปยิงคนตายมาเขาก็เลยมีการเข้าไปลุมกระทืบแล้วก็ลุมจับนี่ฮะคุณผู้ชมแล้วเบื้องต้นเองเนี่ยหลังจากที่จับคุมตัวได้ก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาล็อกตัวในที่สุดนี่จริงๆมันจะมีภาพตอนไพจิตรขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาด้วยใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ไพจิตรเนี่ยจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาที่บ้านก่อนแล้วเหมือนขับมาแบบสบายใจมากอ่ะ
อืม
อันนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขามายืนคุยแล้วก็จะมีชาวบ้านพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดคุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปเจอกับแม่ผู้เสียชีวิตนะคุณนเรศ เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังเปิดภาพตอนล็อกตัวเลยก็ได้ฮะ นเรศเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังบอกว่าที่ต้องเจ็บแค้นขนาดนี้เนื่องจากว่าไอ้ไพจิตรเนี่ยไม่รู้หรอกมันมาอ้างว่าคบกับลูกสาวเขาไม่รู้ด้วยซ้ำถูกไหม
ค่ะ
แต่ตอนที่เกิดเรื่องยอมรับว่าไพจิตรมาที่บ้าน
อืม
แล้วพอถึงที่บ้านปุ๊บมันเดินเข้าไปไม่ได้พูดลำทำเพลงอะไรไม่มีการทะเลาะอะไรกับลูกสาวคำสุดท้ายที่ลูกสาวพูดออกมาคือเรียกหลาน ให้ไปกดน้ำร้อนให้ปรากฏหลังจากนั้นไพจิตรเดินเข้าไปปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วลูกล้มลงจมกองเลือดไม่นานไพจิตรเดินออกมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีฮะ
ค่ะ อืม
ฟังเสียงคุณแม่ที่เห็นลูกถูกยิงต่อหน้าฮะ
นี่ไอ้คนที่มายิงลูกแม่นี่คิดว่ามันจะไปซื้อของ แม่ก็เริ่มไม่เอะใจก็เริ่มไม่รู้ว่ามันไปซื้อของนี่ก็ ไอ้ลูกสาวแม่คนตายนั่นมันเรียกลูกมันว่า พี่ดู น้ำเดือดแล้ว พอแต่ว่าน้ำเดือดแล้วเขาได้ยินปั้ง นัดเดียว ทีนี้แม่ก็วิ่งไป พอแต่วิ่งไปเห็น ไอ้มันก็วิ่งออกมาแม่ก็ชวนไป พอแต่ไปดูลูกสาวลูกสาวก็ไม่มีเลยมันตายเอาคะต้องนี่เลย ตายคาที่เลยไม่ได้พูดอะไร ไม่รู้ว่าเขามีสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้ไอ้ผัวมันก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มันก็ขายของอย่างนี้แหละ เองก็ว่าแต่มันไปซื้อของ เองก็ไม่รู้ทำรู้แต่ว่ามันไปเถียงกันอะไรเองคุณแม่นี่จะไปขอชีวิตลูกไว้แม่สิสู้ตายแทนลูก แต่นี่มันไม่ได้ยินเสียงเถียงกันเลย ได้ยินแต่มันว่าพี่ดูมันลูกชายมันนะ พี่ดูไอ้น้ำร้อนแล้ว พอแต่ได้ยินว่าน้ำร้อนแล้วมันก็ปั้ง ทีนี้แม่นั่งอยู่ตรงนี้แม่ก็ลุกมา ทีนี้ไอ้คนยิงมันก็ออกมาแม่ก็เข้าไปดีมันไม่ยิงยายตายไปด้วย ไม่เคยกำลังเห็นเมื่อวาน มาแต่ก่อนเดือนก่อนนั่น แต่เดือนนี้ไม่เห็นมาก็มายิงเลยนี่
นี่ฮะคุณผู้ชมแล้วครอบครัวคุณแม่เองบอกเห็นต่อหน้าต่อตามันไม่พูดอะไรทั้งนั้นมันยิงเสร็จมันเดินออก
อืม ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเพื่อความเป็นธรรมด้วยจริงๆแล้ววันนี้เราพยายามจะติดต่อไปยังครอบครัวของไอ้ฝั่งผู้ต้องหาเราไปเจออดีตแม่ยายถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาเป็นเอาง่ายๆคือเขาเคยมีครอบครัวมาก่อนและปัจจุบันก็ยังพักอาศัยอยู่ในบ้านของอดีตแม่ยายคนนี้แหละ
ค่ะ
เราถามเลยว่าเคยรู้หรือเปล่าว่าเขาไปมีปัญหาหรือไปคบหากับตัวของคนตายหรือเปล่า
ค่ะ
แม่ของฝั่งคนตายบอกไม่มีการคบ
อืม
แต่ฝั่งนี้เขาว่ายังไงบ้างฮะ
คือฝั่งอดีตแม่ยายของในเต้คนก่อเหตุเขาบอกแบบนี้ว่าตอนนั้นนะคะเมื่อสัก4 ปีที่แล้วเนี่ยตัวของคนก่อเหตุเขาไปขายอาหารเป็นแบบรถเร่รถพุ่มพวงอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปติดพันกับผู้ตายติดพันนางแอดผู้ตาย4 ปีแล้วคือตอนนั้นเมียเขายังไม่ตายด้วยซ้ำเรื่องมือที่3เราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นยังไงเพราะว่าคนก่อเหตุก็ไม่เคยมาปรึกษาหรือว่าระบายให้ฟังส่วนเรื่องปืนไม่รู้เป็นของใครแต่ยืนยันคนก่อเหตุเป็นคนดี
เขาบอกเป็นคนดีแต่พกปืนคุณผู้ชมลองเปิดภาพโพสต์
ค่ะ
Facebook เขาหน่อย
อืม
ปืนเป็นของใครไม่รู้แต่เขาหยิบไปแล้วเอาไปยิงฮะ
ค่ะ
แล้วใน Facebook ของเขาเข้าใจว่านี่คือการข่มขู่หรือไม่
ค่ะ
เนื่องจากว่าผู้สื่อข่าวเราลองไปย้อนดูฮะมันจะมีการโพสต์ภาพเรื่องของกระสุนปืนแล้วบอกว่ามีการโพสต์บอกไม่เอาก็จะยัดเยียดให้แล้วก็บอกล้อเล่นนะแล้วโพสต์ภาพกระสุน
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นฮะ มีการโพสต์ช่วงวันที่30บอกอย่าล้อเล่นกับความรู้สึกข้างในที่มันพูดไม่ได้ นี่
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าเขามีการโพสต์ถึงเรื่องของคล้ายๆเหมือนถูกหักอก แต่อย่างไรก็ตามย้ำนะฮะแม่เขาบอกเขาเล่าว่าเหมือนกันเมื่อ
ค่ะ
3-4 ปีก่อน
อืม
ไม่เคยเห็นทั้งคู่มาจูจีอะไรให้เห็นแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไปติดพันอะไรกันหรือเปล่าเอาฟังเสียงฮะคุณปริชัดเป็นอดีตแม่ยายของมือยิงฮะ
ค่ะ
ปีกเนี่ย
รถพ่วง
ว่ารถพ่วงมานี่ว่าไปติดอีนี่ล่ะอีที่ตายนี่ล่ะ
เมียเก่าของพี่เต้เหรอคะ
เมียเก่ามัน
เราพอรู้ไหมว่าเขาติดพันกันตั้งแต่ประมาณกี่ปีแล้ว
เอาว่าหลานสาวตายได้เพราะ4 ปีไปวะติดแต่ช่วงนั้นหลานติดกันนะ
อืม
หลานเคยนี่คือว่าขายรถพ่วง
อืม
อันบันนี้หลาน สาวเนี่ยขายของอยู่บ้าน
แล้วพี่เต้เขาเคยมาระบายอะไรให้ยายฟังไหม
บ่เคย
แล้วก่อน
ขายของอยู่บ้านมันแล้วก็มาเอาตอนอันเราก็ย้ายไปแต่ละ3 ขวด4 ขวดไปขาย
แล้วพี่เต้เนี่ยก็ยายเจอล่าสุดตั้งแต่ตอนไหน
เมื่อวานยายสิเว้าความจริงล่ะบัดนี้วางสิ ยายตัดต้นมันอยู่หั่นแม่นบ่ แม่ใหญ่ว่าซั่นไปแห่อันรถเต้น โอ้ยแม่ใหญ่บ่ได้ไปดอกบ่ได้ไปดอกนายบัดนี้ง้อก็ขึ้นรถไปนั่นล่ะก็บ่ว่าไปยิงเขายายน่ะว่าตำรวจมาเอายายค่อย ฮู้ว่าเขาเอาตำรวจอันมันก็มาบ้านน่ะตำรวจเอาอยู่บ้านแม่เฒ่าเขานั่นล่ะ
แต่ตอนที่เขามาตำรวจพามาจำลองที่บ้านเนี่ยยายได้คุยอะไรกับเขาไหมว่าทำไมถึงไปฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
บ่ได้คุยยายฮอดบ่ฮู้ว่าเขาเกิดเหตุ
ปกติพี่เต้เป็นคนนิสัยยังไงจ๊ะ
นิสัยดีอยู่ แต่วันก็สิแค้นเลี้ยง สู้เลี้ยงสาวล่ะยายว่า
กลับมาฮะ
ค่ะ
ไปว่ากันตามกระบวนการคุณผู้ชม
อืม